แรงบันดาลใจและความฝันที่ประเมินค่าไม่ได้ของเมสซี่เจ ชนาธิป สรงกระสินธ์นะครับ เมื่อเย็นที่ผ่านมาเนี่ยการแข่งขันฟุตบอลอุ่นเครื่องปรีซีซั่นระหว่างปารีสแซงต์แชร์กแมงกับคาวาซากิฟรอนตาเล่ทีมของชนาธิป สรงกระสินธ์เนี่ยก็ต้องบอกว่าชนาธิปเนี่ยได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริง แล้วก็ได้มีโอกาสดวลกับไอดอลของเขานะฮะนั่นก็คือเมสซี่แล้วก็มีทั้งเอ็มบัปเบ้แล้วก็เนย์มาร์ด้วย ซึ่งปารีสเนี่ยก็จัดเต็มนะฮะในเกมนี้เนี่ยชนาธิปก็มีโอกาสลากเลื้อยมีโอกาสทำเกม แต่ว่าต้องบอกเลยว่าปารีสเนี่ยเป็นทีมระดับโลกนะฮะการที่จะทำเกมได้อย่างเหมือนในเล่นในเจลีกเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ทำได้ยากมากๆ แต่ว่าเขาเนี่ยก็ได้รับประสบการณ์มากมาย แล้วก็ยังมีจังหวะสำคัญนะฮะสกัดลูกบอลออกจากเส้น ในระหว่างที่เมสซี่เนี่ยล็อกแล้วก็ยิงประตูนะครับต้องบอกว่าเป็นช็อตที่สร้างความมั่นใจให้กับชนาธิปมากๆเลยฮะในช็อตนั้น หลังจบเกมชนาธิปก็ยังมีโอกาสเนี่ยได้ไปขอลายเซ็นของเมสซี่นะครับซึ่งเป็นลายเซ็นที่เขาเนี่ยต้องการ แล้วก็เป็นลายเซ็นของไอดอลของเขานะฮะต้องบอกว่าเป็นเป็นสิ่งที่น่าประทับใจและเป็นสิ่งที่เขาพิสูจน์เห็นแล้วว่านะฮะความตั้งใจความพยายามที่เขาเนี่ยมีโอกาสได้ไปเล่นที่ญี่ปุ่นเจลีกเนี่ยมันจะส่งผลให้เขาเนี่ยได้มีโอกาสได้เจอนักเตะระดับโลกแบบนี้นะฮะซึ่งเป็นความฝันแรงบันดาลใจที่เราประเมินค่าไม่ได้นะฮะหลังจากจบเกมนี้เนี่ยแอดมินเชื่อเหลือเกินว่าชนาธิปเนี่ยจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับน้องๆเยาวชนนักเตะไทยอีกหลายๆคนนะครับที่จะเจริญรอยตามดำเนินตามชนาธิปที่มีโอกาสเนี่ยมาเล่นในเจลีกมีโอกาสได้เจอนักเตะระดับโลกแบบนี้นะครับก็หวังว่าเราจะมีนักเตะที่มาเล่นต่างประเทศเล่นเจลีกมากขึ้นเรื่อยๆนะครับผมก็ฝากด้วยนะครับ